สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเล่าสู่กันฟังทุกๆท่าน วันนี้เรามี 7 วิธีกำจัดความขี้เกียจที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าได้ผลชัวร์ ความเกียจคร้านอาจเป็นอุปสรรคสำคัญในการบรรลุเป้าหมายและใช้ชีวิตที่ดีที่สุดของเรา อาจเป็นเรื่องยากที่จะหาแรงจูงใจในการเริ่มต้นทำงาน และยากยิ่งกว่าที่จะรักษาโฟกัสและทำตามเป้าหมาย แต่ข่าวดีก็คือมีกลยุทธ์ที่พิสูจน์แล้วว่าเราสามารถใช้เพื่อเอาชนะความเกียจคร้าน และทำงานได้อย่างมีประสิทธิผลมากขึ้น จะมีอะไรบ้างนั้นตามมาดูทีละข้อเลย ข้อที่ 1 กำหนดเป้าหมายที่เจาะจงและบรรลุผลได้ หนึ่งในวิธีหลักในการเลิกขี้เกียจคือการมีความคิดที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการทำให้สำเร็จ การตั้งเป้าหมายที่เจาะจงและบรรลุผลสามารถช่วยให้คุณมุ่งความสนใจไปที่ความพยายาม และทำให้คุณรู้สึกถึงจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน การตั้งเป้าหมายที่เจาะจงและทำได้ เป็นขั้นตอนสำคัญที่นำไปสู่การมีประสิทธิผลมากขึ้น และเอาชนะความเกียจคร้านได้ ต่อไปนี้เป็นเคล็ดลับในการกำหนดเป้าหมายที่เจาะจงและเป็นไปได้ 1.1 ทำให้เป้าหมายของคุณ SMART เป้าหมาย SMART คือวิธีการตั้งเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง วัดผลได้ บรรลุผล เกี่ยวข้อง และมีกำหนดเวลา วิธีนี้ช่วยให้เป้าหมายของคุณชัดเจนและบรรลุผลได้ และทำให้ติดตามความคืบหน้าได้ง่ายขึ้น ตัวอักษรแต่ละตัวใน SMART ย่อมาจากอะไร 1. Specific เฉพาะเจาะจง เป้าหมายของคุณควรชัดเจน และเฉพาะเจาะจง เพื่อให้คุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ 2. Measurable วัดผลได้ เป้าหมายของคุณควรสามารถวัดได้ เพื่อที่คุณจะได้ติดตามความคืบหน้า และรู้ว่าคุณบรรลุเป้าหมายเมื่อใด 3. Achievable สามารถทำได้ เป้าหมายของคุณควรทำให้สำเร็จได้ เพื่อที่คุณจะได้บรรลุตามความเป็นจริงด้วยทรัพยากร และเวลาที่คุณมีอยู่ 4. Relevant ความเกี่ยวข้อง เป้าหมายของคุณควรเกี่ยวข้องกับลำดับความสำคัญ และคุณค่าโดยรวมของคุณ เพื่อให้มันมีความหมายสำหรับคุณ 5. Time bound ขอบเขตเวลา เป้าหมายของคุณควรมีเส้นตาย เพื่อให้คุณมีความรู้สึกเร่งด่วน และสามารถมีแรงกระตุ้นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้ ด้วยการกำหนดเป้าหมาย SMART คุณสามารถเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ และทำให้เป้าหมายของคุณจัดการได้มากขึ้น 1.2 กำหนดเป้าหมายที่เพิ่มขึ้น สิ่งสำคัญคือต้องกำหนดเป้าหมายที่ท้าทายแต่ก็ทำให้สำเร็จได้เช่นกัน หากเป้าหมายของคุณทะเยอทะยานเกินไป คุณอาจรู้สึกท้อแท้หากคุณไม่สามารถก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว ให้ลองตั้งเป้าหมายที่เพิ่มขึ้น ซึ่งสร้างต่อกัน และช่วยให้คุณก้าวหน้าอย่างมั่นคงไปสู่เป้าหมายระยะยาวของคุณ 1.3 ติดตามความคืบหน้าของคุณ สิ่งสำคัญคือต้องติดตามความคืบหน้าขณะที่คุณทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมาย วิธีนี้จะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจ และเห็นว่าคุณมาไกลแค่ไหนแล้ว คุณอาจใช้ตัววางแผน spreadsheet หรือเครื่องมือดิจิทัล เช่น Trello เพื่อติดตามความคืบหน้าของคุณ 1.4 ฉลองความสำเร็จของคุณสุดท้าย อย่าลืมฉลองความสำเร็จของคุณไปพร้อมกัน สิ่งนี้สามารถช่วยให้คุณมีแรงจูงใจอยู่เสมอ และตระหนักถึงความก้าวหน้าที่คุณได้ทำไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เช่น เลี้ยงตัวเองด้วยกาแฟ หรือเรื่องที่ใหญ่กว่าอย่างการหยุดพักผ่อน ลองหาวิธีฉลองความสำเร็จ และให้เครดิตตัวเองสำหรับการทำงานหนักของคุณ ต่อไปนี้คือตัวอย่างบางส่วนของเป้าหมายที่เจาะจงและบรรลุผลได้ ฉันจะเขียนหนังสือ 500 คำทุกวันในเดือนหน้า โดยมีเป้าหมายให้นิยายฉบับร่างแรกของฉันเสร็จ ฉันจะประหยัดเงินให้ได้ 5,000 บาทในอีก 3 เดือนข้างหน้า โดยตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกและเพิ่มรายได้ผ่านงานอิสระ ฉันจะวิ่ง 5 กิโลในเวลาไม่เกิน 30 นาที โดยฝึกซ้อม 3 ครั้งต่อสัปดาห์และทำตามแผนการฝึก ฉันจะเรียนรู้ภาษาการเขียนโปรแกรมใหม่ โดยทำแบบฝึกหัดออนไลน์ให้เสร็จ และสร้างโครงการขนาดเล็ก โดยมีเป้าหมายที่จะได้งานใหม่ภายใน 6 เดือน ฉันจะลดเวลาอยู่กับหน้าจอลง 2 ชั่วโมงต่อวัน โดยจำกัดเวลาบนโทรศัพท์ของฉัน และหากิจกรรมอื่นทดแทนเพื่อเติมเต็มเวลาของฉัน โปรดจำไว้ว่าสิ่งสำคัญคือต้องทำให้เป้าหมายของคุณ SMART ซึ่งหมายความว่าเป้าหมายนั้นมีความเฉพาะเจาะจง วัดผลได้ บรรลุผลได้ มีความเกี่ยวข้อง และมีเวลาจำกัด ด้วยการกำหนดเป้าหมายที่เจาะจงและบรรลุผลได้ และติดตามความคืบหน้าของคุณ คุณจะยังคงมีแรงจูงใจและก้าวหน้าอย่างมั่นคง เพื่อบรรลุเป้าหมายของคุณ ข้อที่ 2 แบ่งงานขนาดใหญ่ออกเป็นขั้นตอนย่อยๆ กลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพอีกวิธีหนึ่ง คือ การแบ่งงานขนาดใหญ่ออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่สามารถจัดการได้มากขึ้น สิ่งนี้จะทำให้งานรู้สึกหนักใจน้อยลง และทำให้เริ่มต้นได้ง่ายขึ้น การแบ่งงานใหญ่ออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ อาจเป็นวิธีที่มีประโยชน์ในการเอาชนะความเกียจคร้าน และก้าวหน้าไปสู่เป้าหมายของคุณ ต่อไปนี้เป็นเคล็ดลับในการแบ่งงานขนาดใหญ่ออกเป็นขั้นตอนย่อยๆ 2.1 ระบุขั้นตอนที่จำเป็นเพื่อให้งานสำเร็จ เริ่มต้นด้วยการระบุขั้นตอนเฉพาะที่ต้องดำเนินการเพื่อให้งานสำเร็จ สิ่งนี้สามารถช่วยให้คุณเข้าใจงานได้ดีขึ้น และทำให้รู้สึกจัดการได้มากขึ้น 2.2 จัดลำดับความสำคัญของขั้นตอน ถัดไปจัดลำดับความสำคัญของขั้นตอนตามความสำคัญ หรือความเร่งด่วน สิ่งนี้สามารถช่วยให้คุณมุ่งความสนใจไปที่งานที่สำคัญที่สุดก่อน 2.3 แบ่งขั้นตอนออกเป็นชิ้นเล็กๆ เมื่อคุณมีรายการขั้นตอนแล้ว ให้ลองแบ่งขั้นตอนออกเป็นชิ้นเล็กๆ ที่สามารถจัดการได้มากขึ้น ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังทำงานวิจัย คุณอาจแบ่งงานออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ เช่น ร่างโครงร่างรายงาน เขียนคำนำ เขียนย่อหน้าเนื้อหา และเขียนบทสรุป 2.4 กำหนดเส้นตายสำหรับแต่ละขั้นตอน สุดท้ายกำหนดเส้นตายสำหรับแต่ละขั้นตอน เพื่อช่วยให้คุณติดตามผลงาน และมีแรงบันดาลใจ คุณอาจใช้ตัววางแผนหรือเครื่องมือดิจิตอล เช่น Trello เพื่อติดตามงานแต่ละขั้นตอนของคุณ ต่อไปนี้คือตัวอย่างบางส่วนของงานขนาดใหญ่ที่แบ่งออกเป็นขั้นตอนย่อยๆของการเขียนนวนิยาย สรุปเนื้อเรื่องและตัวละคร เขียนร่างแรก ตรวจสอบและแก้ไขร่าง แก้ไขไวยากรณ์และการสะกดคำ สร้างปก เผยแพร่นวนิยาย และต่อไปนี้คือตัวอย่างบางส่วนของงานขนาดใหญ่ที่แบ่งออกเป็นขั้นตอนเล็กๆสำหรับการอ่านหนังสือ อ่าน1บทต่อวัน นี่เป็นแนวทางที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมาซึ่งช่วยให้คุณก้าวหน้าอย่างมั่นคง ตั้งเป้าหมายว่าจะอ่านกี่หน้าในแต่ละวัน ขึ้นอยู่กับความยาวของหนังสือและเวลาที่คุณว่าง คุณอาจตั้งเป้าหมายว่าจะอ่านกี่หน้าในแต่ละวัน ตัวอย่างเช่น คุณอาจตั้งเป้าหมายที่จะอ่าน 50 หน้าต่อวัน แบ่งหนังสือออกเป็นส่วนๆ และตั้งเป้าหมายว่าจะอ่านกี่ส่วนในแต่ละวัน หากหนังสือมีความยาวหรือมีส่วนที่แตกต่างกัน คุณอาจแบ่งหนังสือออกเป็นส่วนเล็กๆ และตั้งเป้าหมายว่าจะอ่านกี่ส่วนในแต่ละวัน ตัวอย่างเช่น คุณอาจตั้งเป้าหมายว่าจะอ่าน1ส่วนต่อวันหรือ1ส่วนต่อสัปดาห์ จดบันทึกหรือสรุปแต่ละบท อีกวิธีหนึ่งคือการจดบันทึกหรือสรุปแต่ละบทในขณะที่คุณอ่าน สิ่งนี้สามารถช่วยให้คุณมีส่วนร่วมและเข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้น แบ่งเวลาอ่านหนังสือในแต่ละวัน สุดท้าย ลองแบ่งเวลาอ่านหนังสือในแต่ละวัน วิธีนี้จะช่วยให้คุณสร้างนิสัยการอ่านเป็นประจำ และทำให้ติดตามได้ง่ายขึ้น การแบ่งงานใหญ่ออกเป็นขั้นตอนย่อยๆ จะช่วยให้คุณจัดการความคืบหน้าได้มากขึ้น และมีแรงจูงใจในการบรรลุเป้าหมายได้อย่างแน่นอน ข้อที่ 3 สร้างตารางเวลาและทำตามนั้น การมีกิจวัตรเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการติดตามและหลีกเลี่ยงความเกียจคร้าน ไม่ว่าคุณจะใช้เครื่องมือการวางแผนแบบดั้งเดิมด้วยการเขียนหรือใช้เครื่องมือดิจิทัล เช่นแอปพลิเคชันในมือถือ โดยการกำหนดตารางเวลาเป็นประจำสามารถช่วยให้คุณทำงานต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นี่คือตารางตัวอย่างสำหรับวันธรรมดาทั่วไป 7 นาฬิกาตื่นนอนและเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ 7:30 น.รับประทานอาหารเช้า 8 นาฬิกาออกไปทำงานหรือไปโรงเรียน 9 นาฬิกาเริ่มงานหรือเรียน 12 นาฬิกาพักรับประทานอาหารกลางวัน 13 นาฬิกากลับไปทำงานหรือเรียนต่อ 17 นาฬิกาเสร็จสิ้นการทำงานหรือเรียน 18 นาฬิกาออกกำลังกายหรือทำงานอดิเรก 19 นาฬิกาอาหารค่ำ 20 นาฬิกาใช้เวลากับครอบครัวหรือพักผ่อน 22 นาฬิกาเตรียมตัวเข้านอน 22:30 น.เข้านอน สิ่งสำคัญคือต้องสร้างตารางเวลาที่เหมาะกับคุณ และพยายามทำตามนั้นให้ดีที่สุด สิ่งนี้สามารถช่วยให้คุณมีประสิทธิผลมากขึ้น และจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เป็นไรหากตารางเวลาของคุณเปลี่ยนแปลงเป็นครั้งคราว เพียงพยายามปรับเปลี่ยนในแบบที่เหมาะกับคุณ ข้อที่ 4 ขจัดสิ่งรบกวนออกจากสภาพแวดล้อมของคุณ ยากที่จะมีสมาธิเมื่อคุณมีสิ่งรบกวนอยู่ตลอดเวลา พยายามสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่เอื้อต่อประสิทธิภาพการทำงาน โดยขจัดสิ่งรบกวนที่ไม่จำเป็นออกไป ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างวิธีขจัดสิ่งรบกวนออกจากสภาพแวดล้อมของคุณ ปิดการแจ้งเตือนบนโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์เมื่อคุณพยายามจดจ่อกับงาน หาที่ทำงานเงียบๆห่างไกลจากเสียงดัง หรือผู้คนที่อาจทำให้เสียสมาธิ รักษาพื้นที่ทำงานของคุณให้สะอาดและเป็นระเบียบเพื่อลดสิ่งรบกวน และเพื่อปรับปรุงสมาธิของคุณ ลองใช้หูฟังตัดเสียงรบกวน หรือที่อุดหูเพื่อกันสิ่งรบกวนจากภายนอก กำหนดขอบเขตกับเพื่อนและครอบครัว เพื่อให้พวกเขารู้ว่าคุณต้องการเวลาไปโฟกัสกับงาน หรือความรับผิดชอบอื่นๆ หยุดพักจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์เพื่อพักสายตาและจิตใจ การกำจัดสิ่งรบกวนออกจากสภาพแวดล้อมของคุณ คุณสามารถเพิ่มสมาธิและประสิทธิภาพการทำงานได้ อาจต้องใช้เวลาลองผิดลองถูกเพื่อหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ แต่ความพยายามจะคุ้มค่าในที่สุด ข้อที่ 5 นอนหลับให้เพียงพอ การนอนหลับไม่เพียงพออาจนำไปสู่ความรู้สึกเหนื่อยล้า และขาดแรงจูงใจ ให้แน่ใจว่าคุณพักผ่อนเพียงพอในแต่ละคืน เพื่อช่วยให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่า และพร้อมที่จะรับมือกับงานของคุณ การนอนหลับให้เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสุขภาพกาย และสุขภาพจิตของคุณ ต่อไปนี้เป็นเคล็ดลับในการนอนหลับให้สนิท ต่อกำหนดเวลาเข้านอนให้สม่ำเสมอ และพยายามเข้านอนเวลาเดิมทุกคืน สร้างสภาพแวดล้อมการนอนหลับที่สบาย โดยทำให้ห้องนอนของคุณเย็นมืดและเงียบ หลีกเลี่ยงหน้าจอ เช่นโทรศัพท์คอมพิวเตอร์และทีวี เป็นเวลาอย่างน้อย1 ชั่วโมงก่อนเข้านอน เนื่องจากแสงสีฟ้าที่ปล่อยออกมาจากหน้าจออาจรบกวนวงจรการหลับการตื่นตามธรรมชาติของร่างกายคุณ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน แอลกอฮอล์ และอาหารมื้อหนักใกล้เวลานอน เพราะอาจรบกวนการนอนของคุณได้ ลองเทคนิคที่ทำให้เกิดการผ่อนคลาย เช่น หายใจลึกๆทำสมาธิ หรืออ่านหนังสือเพื่อผ่อนคลายก่อนนอน การปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้จะช่วยให้คุณปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ และตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าและสดชื่น ข้อที่ 6 ออกกำลังกายเป็นประจำ การออกกำลังกายช่วยเพิ่มระดับพลังงาน และช่วยให้คุณรู้สึกตื่นตัว และมีประสิทธิผลมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง ยกน้ำหนัก หรือฝึกโยคะ ให้หากิจกรรมที่คุณชอบ และทำให้เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณ การออกกำลังกายมีความสำคัญต่อทั้งสุขภาพกาย และสุขภาพจิตของคุณ ต่อไปนี้คือเคล็ดลับในการผสมผสานการออกกำลังกายเข้ากับกิจวัตรประจำวันของคุณ 1. หากิจกรรมที่คุณชอบ เช่น เดินวิ่ง ว่ายน้ำ เต้นรำ หรือยกน้ำหนัก 2. ตั้งเป้าหมายให้ตัวเอง เช่น ออกกำลังกายอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน 5 วันต่อสัปดาห์ 3. จัดตารางเวลาและจัดสรรเวลาสำหรับการออกกำลังกายในแต่ละสัปดาห์ 4. หาเพื่อนออกกำลังกายหรือเข้าร่วมคลาสเพื่อทำให้การออกกำลังกายสนุกและเข้าสังคมมากขึ้น 5. เริ่มอย่างช้าๆ และค่อยๆ เพิ่มความหนักของการออกกำลังกายเมื่อคุณรู้สึกสบายตัวขึ้น การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ลดความเครียด และทำให้อารมณ์ดีขึ้นได้ สิ่งสำคัญคือต้องฟังร่างกายของคุณ และอย่ากดดันตัวเองมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณยังใหม่กับการออกกำลังกาย ข้อที่ 7 หาวิธีทำให้งานสนุกมากขึ้น สุดท้ายลองหาวิธีทำให้งานสนุกขึ้น ซึ่งอาจหมายถึงการหาวิธีทำให้งานน่าสนใจยิ่งขึ้น ทำงานร่วมกับเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงาน หรือเพิ่มองค์ประกอบสนุกๆให้กับกระบวนการทำงาน ต่อไปนี้เป็นวิธีทำให้งานสนุกยิ่งขึ้น 1. ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้สำหรับตัวคุณเอง และเฉลิมฉลองความก้าวหน้าของคุณไปพร้อมกัน 2. หยุดพักและให้รางวัลตัวเอง เมื่อคุณทำงานสำเร็จหรือบรรลุเป้าหมาย 3. หาวิธีทำให้งานมีการโต้ตอบหรือลงมือปฏิบัติจริงมากขึ้น 4. ฟังเพลงหรือพอดแคสต์ในขณะที่คุณทำงาน เพื่อให้เวลาผ่านไปเร็วขึ้น 5. พยายามหาอารมณ์ขันในสถานการณ์ หรือทำให้งานเป็นเกมเพื่อให้สนุกมากขึ้น การหาวิธีทำให้งานสนุกขึ้น คุณสามารถเพิ่มแรงจูงใจ และทำให้งานรู้สึกเหมือนเป็นงานที่น่าเบื่อน้อยลง สิ่งสำคัญคือต้องหาสิ่งที่เหมาะกับคุณ และมีความยืดหยุ่น เนื่องจากกลยุทธ์ที่แตกต่างกันอาจทำงานได้ดีขึ้นสำหรับงานที่แตกต่างกัน เมื่อใช้กลยุทธ์เหล่านี้ คุณจะเลิกขี้เกียจและเริ่มทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นจำไว้ว่าทุกอย่างเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมาย แบ่งงานออกเป็นขั้นตอนที่จัดการได้ และหาวิธีสร้างแรงจูงใจ และมีส่วนร่วมอยู่เสมอ ด้วยความพยายามเพียงเล็กน้อย และมีระเบียบวินัย คุณสามารถเอาชนะความเกียจคร้านและบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ หวังว่าเนื้อหาที่ทางทีมงานเล่าสู่กันฟังนำมาฝากในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม หากชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ